บรรยากาศ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องมะลิกำลังกลับบ้านห้วยกะเหลืองนะคะ แต่ข้างหน้าที่จะไปอ่ะเหมือนฝนตกมากเลย แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นภูเขานะคะนู่นไกลมาก แต่ก่อนที่หนูเห็นที่มันไม่ได้ฝนตกแบบนี้มันจะเป็นแบบเขียวๆฟ้าๆ มันจะไม่ได้มืด เอารถพยาบาล แม่รถพยาบาลเข้าไปไหน
ไปโรงพยาบาลส่งผู้ป่วยค่ะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
หน้าที่เขา
นี่นะคะเดินทาง
ก้อนเมฆเยอะเลย
โอ
ฝนตก้แน่ๆเลย
ทุ่งนาสวยมาก ฝนน่าจะตกแน่ๆเลยทุกคนดูนู่นดูตรงนู้นนู่น
เขา มืดตึ๊บอับเลย
ใช่ อุ้ยทุกคนดูสิ หนูก็จะซูมกล้องให้ดูนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ที่ตัดต้นไม้นะคะ ตอนนี้ <laughs> ทุกคนขออนุญาตด้วยนะคะ มือหนูอ่อนค่ะ ไม่ไม่ต้องตัดคลิปนะ ไม่ต้องตัดคลิปนะ
แตกหมดหรือเปล่าเอาเสาแตก
นี่ค่ะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าวัดสลาแก้วนะคะ วัดสาแก้ว
ถ่ายก็ถ่ายให้มันสวยๆหน่อย
ขี่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลาขี่เข้าไปแล้วนะคะวิว ทุกคนเดี๋ยวหนูจะเปิดคลิปทุ่งนาที่ผ่านไปให้ดูนะคะ ทุ่งนาตรงนั้นสวยมาก แต่หนูจะขยับขึ้นไปให้ดูค่ะ ใกล้จะถึงทุ่งนาแล้วนะคะ ทุกคนรอก่อน ขี่ตรงไปนู่น ใกล้ๆแล้ว ใกล้ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ทุ่งนาบรรยากาศดีมาก มีสองทางเลยนะคะบรรยากาศ มีทั้งตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านคนนะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีกว่า เนาะ นี่ค่ะทุกคนทางนี้ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มีทุ่งนากระท่อมด้วย บรรยากาศขี่เข้าไปในห้วยกะเหลืองก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ บ้านห้วยกะเหลือง ช่วงนี้ไม่มีเวลานะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเยอะนะคะ ญาติน้องมะลิก็เป็นไข้ด้วยค่ะ ก็ต้องดูแลเนาะ เสาร์อาทิตย์หนูก็ต้องไปร้านไปขายเสื้อผ้าขายของช่วยพ่อกับแม่ค่ะ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายคลิปมาก แม่ไปไว้ให้เราเอามาใส่รถดู
ออกออกข้างนอกหน่อยลูกมันจะเน่า
ตอนนั้นอันใหญ่ๆเลยนะคะ
อย่าลืมเอาออกไปทิ้งด้วยนะ
ค่ะ
จะติดรถ
เออ นี่ค่ะ ขี่เข้าไปนี่ก็จะเจอโรงเรียนบ้านห้วยกะเหลืองแต่แล้ว บ้านน้องมะลิจะเข้าซอยนี้นะคะ โอ้โห มืดขนาดนี้เลยเนี่ย มันเป็นดำๆมืดๆมันไม่เห็นเขียวเลย วิใบพลู เพื่อนหนู ตอนนี้น้องมะลิก็อาบน้ำแล้วนะคะ แม่หนูก็ นั่งขี่รถอยู่ดีค่ะ ตั้งใจขับรถก็เลยหน้าบูดเนาะ เพราะว่าตั้งมีสติตอนขับรถ ห้ามคุยห้ามดูโทรศัพท์ แล้วก็ต้องคาดเข็มขัดทุกคนด้วยนะคะ นั่งในรถ ที่ร้านถูกดีนะคะ สะอาดมาก แล้วก็จะมีหมามารับชมด้วย หมาตัวหนึ่งชื่อทาโร่ หมาตัวหนึ่งชื่ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ มีทั้งผอมๆ มีหลายสายพันธุ์ด้วยขนฟูๆ น่ารักมาก อ้วนๆ จับกันนุ่มๆเลยนะคะ ร้านนั้นต้อนรับดีมาก นี่ค่ะ ขี่เข้าไปซอยนี้ก็ถึงบ้านหนูแล้วนะคะ แต่จะแคบไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เราต้องระวังคลองตรงนี้ด้วยเนาะ มันเป็นคลองนะคะ ขี่เข้าไปก็จะเจอน้องของหนูนะคะ ไม่ใช่ญาตินะคะ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก นี่ค่ะ บ้านนี้เองชื่อว่าน้องปังปอนนะคะ บ้านนี้ก็ชื่อว่าน้องอิงฟ้านะคะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหม นี่ค่ะ บ้านของน้องมาลิ
น้องมารอแล้ว
เอาน้องเฟอรี่มารอแล้ว อันนี้คือน้องหนูนะคะ เป็นญาติค่ะ น้องน่ารักมากเลย
ทำไมไม่เห็น
ชอบแอบหนูนะคะ เข้าบ้านหนูไปแล้ว
ทำไมไม่เห็นรถพ่อเหรอมะลิ
เออพ่อลินยังไม่เห็นเลยนะคะ ขี่มาก่อนแล้วแต่ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่ใช่ป้าเบียงกดเหรอ
น่าจะ
โทรศัพท์
จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย